สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี ของวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ อืม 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 อ่าครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะเมื่อวานนี้รู้สึกว่าไม่ได้ลงนะ ไม่ได้ลงใช่ไหมเมื่อวานนี้ลืม โชคดีด้วย เพราะว่ามันไม่เข้า <laughs> ไม่ทำให้เสียเงินนะครับหรือว่าลงก็ไม่รู้นะจำไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ลงก็คือโชคดีแหละเพราะว่ามันหลุดเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เอาใหม่เอาใหม่นะครับสู้ๆนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยอ่าเดี๋ยวเอาคนออกก่อนมันบัง สามสี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้นะครับ ครับโอเคนะครับตามนี้เนาะขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ